มาแล้วครับ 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 Call of Duty ครับ เอาแล้วเราจะลุยกันแบบ สุดข้อเลยนะครับ ไม่มีคำว่าปราณี เอ เขาปราณีเราหรือเราจะไม่ปราณีเขากันแน่ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ใครไม่สับตะไคร้ก็สับใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโฮฮิว ไปแล้วครับ เราแอบขึ้นบนหลังคาดีกว่า เราไม่สู้ใคร เราขอแอบอยู่ อยากอยู่คนเดียวเงียบเงียบ อยู่ไหนกันล่ะครับ ทำไมไม่มีใครเกิดเลยอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่มีใครเกิดนะ ผมมันเน็ต ผมมีปัญหานะฮะ คงต้องรอดู แอบซุ่มดูเขาอยู่ตรงนี้ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย รอก่อนครับ ยังรออยู่ครับ เราปล่อยให้ดินเป็นคน จัดการนะครับแมตช์นี้ ดินคิวได้ไหมครับดิน ขึ้นมาทำไมครับ ขึ้นเอามีดมาฟันผมเหรอ โอ้ ทำไมคุณได้เป็นคนที่โหดร้ายอย่างนี้ ผมแอบของผมอยู่เฉยๆเน็ตผมไม่ดีอยู่ ขึ้นมาฟันผมงี้เหรอ ได้ ผมจะออกตามล่าคุณ วิญญาณของคุณต้องเป็นเครื่องเส้นให้กับชีวิตของผมที่ตายไปเมื่อสักครู่นี้ อุ๊ยอุ๊ยขึ้นบันไดไม่ได้ ชิบหายแล้ว อ้าว ไม่มีใครอยู่เลยอะ ไปไหนแล้วอะ ฮัลโหล ฮัลโหล motherfucker อุ๊ยอุ๊ย เสียง snipe เสียง snipe ไปแล้วครับ เราไปตามคำเรียกร้องครับ ได้ยิน ได้ยินเสียง snipe ตรงไหนเราก็จะไปครับ
ด้านบนด้านบน
ไปแล้วครับ ด้านบนใช่ไหมฮะ อยู่ไหนครับ โอ้โห เข้าประตูไม่ได้ครับ อยู่ไหนครับ ตาเอ๋ มีไหมข้างบนนี้ เอ้า ไม่มีอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ เอ นี่เรามาเล่นซ่อนแอบกันแน่เลย อืม โดนมีดเหลาไปแล้วครับ โอ้ อยู่บนบ้านนี้นี่เอง ไหนอะ เสียงวิ่งกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ไหนอะ อยู่ไหนล่ะ ทำอะไรครับ <laughs> ตกใจเปล่า sniper มา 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 มาดิ ผมรออยู่ มาเปล่า ผมรออยู่นะ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร โอ้ยตายคู่เวรกรรมโดนระเบิดตัวเอง <laughs> อะไรครับเนี่ย ไหนอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้ตายด้วยระเบิดตัวเองนี่ถึงแบบเป็นเรื่องที่แบบ ไม่น่าให้อภัยมากเลยนะครับ เอ๊ะเขาปีนบันไดกันหรือยัง มีคนขึ้นไปหายังครับข้างบน อืมเอาทีมเรานี่นา วางระเบิดไว้ก่อน โป๊ะ นี่หมาก็โดนแน่ โอ้ยโดนอะไรครับ โดนซิกเคิลนะครับฟันฟันเข้าที่หัวกระบาลนะฮะ เราต้องแพ้เขาแน่เลยงานนี้ น้องหนูๆทำไมเล่นกันแบบ เงียบกันขนาดนี้ครับ อย่าไปเครียดครับเล่นเกมเราอย่าไปเครียดครับเราแค่ตายเราอย่าเครียดครับ
เครียดครับโดน้แม่เรียกแล้ว
โอ โดนแม่เรียกแล้ว บอกแม่ขอเวลาแป๊บเดียวครับเหลืออีกห้านาทีสามสิบวิครับ ใกล้จะจบแล้วครับ ไม่ใช่จบเกมนะฮะจบชีวิต อ๋อไหนเรามาลองดูกันฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าระเบิดนี้มันสามารถขว้างขึ้นยอดตึกได้ไหม โอ้เยอะได้ครับ ระเบิดเราสามารถขว้างขึ้นยอดตึกได้ด้วย เอ๊ะเอ๊ะทำไมมีควันตรงนี้ล่ะครับ โอ้โดนไหมครับระเบิด โดนไหมฮะเมื่อกี้ ยิงลากมาแล้วนี่แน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 ่ตกใจละสิตกใจละสิอุ้ยโดนฉันโดนอะไรเข้าไปเมื่อกี้นี้ ใจหายแวบเลย อืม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 แอบย่องมานี่ ยิงมั่วเลยครับมั่วอย่างเดียวเลยครับไม่รู้ใครอยู่ไหนครับมั่วอย่างเดียวเลยครับ มั่วเลยครับผม อ๋อปีนบันไดขึ้นมาเหรอ โอ้ยมีมีดด้วยนี่เดี๋ยว จับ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครมาก่อน โอ้ดินมาก่อนครับ ดิน number one ครับ นี่เราเล่นอะไรกันอยู่ครับเนี่ย อุ้ยเจ็บ โอ้ยควันอะไรเนี่ย ควันอะไรครับเนี่ย โอ้
เลือก
ย โอ้
Enemy contact.
อืม ใช้พลังสายฟ้าเทพเจ้าทอเลยเหรอ
เออ
เอาระเบิดไป ปาระเบิดยังไงวะ ปาระเบิดยังไงวะเนี่ย ระเบิดไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลย ระเบิดอยู่ข้างล่าง นานเอาระเบิดมาตั้งกะว่าให้เราตายกับระเบิดเขา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Target's in sight.
โดนเอามีดมาเหลาอีกแล้วครับ
Contact with enemy.
ชีวิตฉันนี้ทำไมมันช่างรันทดอะไรเช่นนี้ โดนเอามีดมาเหลาด้วย โอ้ยโดนอะไรครับ วิ่งกันมาวิ่งกันมาตายเฉยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะแพ้แล้วดิน แบบนี้เราจะแพ้ไม่ได้นะ
ไอชนะมาสองตาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ เราจะไม่มีคำว่าแพ้ ตาเอ๋ มาดิ มาชันเต้เหรอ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  มาชันเต้เหรออีลำลำโชว์ก่อนชัวชัวชัวอีแอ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  ลำโชว์ก่อน จะสับ ฉันจะสับพวกแกเป็นชิ้นๆเลย มาดิครับอีกคนนึงอยู่ไหนครับมาดิครับ เอาระเบิดไปกิน มึนไหมโอ้ย <laughs> ขนาดปาระเบิดควัน ไว้มึนแล้วยังอุตส่าห์มาฟันเราอีก
Contact with enemy. Target's in sight.
อ๋อเรากลับมานำแล้วเรากลับมานำแล้ว นำไปแล้วครับสองตัวใกล้จะหมดเวลาแล้วครับอีกอีกอีกแค่นาทีเดียวครับ เหลือแค่นาทีเดียวครับ เหลือแค่นาทีเดียวฮะเราจะเอา เสียงเขาวิ่งกันอยู่รอบๆนี่ เสียงใครวะเสียงเรานี่หว่าอ้าวหลอนเองครับ อ้าวโดนระเบิดเราไปแล้วครับ แน่ อ้าวอะไรครับเนี่ย ผมยืนยิงอยู่ตั้งนานไม่ตายครับ
Enemy contact. Enemy in sight.
โอ้ยแพ้แล้วแมตช์นี้แพ้แล้ว แพ้แล้ว เราต้องแพ้แล้ว หมดเวลาแพ้แล้วอ๋อ อืม เราแพ้แล้วครับ
Target's in sight. I'm hurt!
โอ้โอเคครับแบบนี้เราแพ้เราแพ้อย่างย่อยยับครับโอ้ โดนเด็กฟันเอานะครับ สู้ไม่ได้เลยจริงๆ
ไม่ไม่เล่นแล้วนะ
โอเคโอเคครับดีนเดี๋ยวไว้กันเข้าร่วม stream กันใหม่ครับ
พรุ่งนี้ stream อีกไหมอะ
ครับผม stream ทุกวันครับตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะ
ครับ งั้น
โอเคครับผม